สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็อยู่ในเกม Tom and Jerry แล้วก็มาต่อใน part สอง มาดูกันครั้งนี้มีตัวอะไรบ้าง
ยืนยันใช่ไหม
พ่อยืนยัน ล็อกตัวละคร พ่อล็อกตัวละครด้วยจ้ะล็อกอืม เดี๋ยวแมวไม่ล็อก
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ออกได้ไหม
อืมไม่ได้
ออกไม่ได้
เซ็งมากเลยแมวดำอะ
อ๋อ แมวดำออกใจใจดี
มันเก่ง
เหมือนไว้ วาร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 ะวัง อุ้ย วาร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 ะวังมังมังอาวัง
นั่นเปิดแอร์ไป
นี่โอ ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็รอโหลดสักครู่แม่หนูเรียนเสร็จอีกแล้ว คราวนี้แม่ต้องช่วยหนูให้ทันนะไม่ต้องพื้นลื่นนะ หนูสีเขียว หนูสีเขียวแม่สีอะไร
เข้าสีฟ้าออก
ไม่ส้ม
โอเคเกิดปุ๊บไม่เคยเจออี
อะไรไม่รู้อะ
เอ็กซ์ พี สักที ชึบ
มาก็เจอหมาเลย
อืม แม่ เจอ อี เอ็กซ์ พี ไหมแถวนั้น
ไม่อะไม่เจอเลย
แมวอยู่ชั้นบนด้วย
นอกจากเจอหมูแล้วก็ไม่เจออะไรละ
ว้ายหมา เอ้า ตายสิครับ
หาทางลงชั้นล่างอยู่ งงว่าเมื่อกี้ ทำไมพื้นมันแบบเหมือนคลื่นน้ำได้
โอ้ยแมวบ้าตีเดียวตายเลย
เออตายอ๋อมันต้องตีตายเลยเหรอ
น่าจะมีคนมาขว้างน้ำแข็งใส่
อืมเซ็งเลยกำลังจะไปเอา อี พี
แมวโหดอ่ะ
อี พี อยู่ชั้นล่างแล้วนะ
โอ้ไม่ทัน ชีสอยู่ห้องครัวห้องครัว ไปห้องครัวเร็ว ไงห้องครัว เข้าค่ะห้องครัว ผมมาปุ๊บจะชีสปั๊บเลย เก็บบ้า
ยังแมวอยู่นั่นเหรอ
แค่ได้ละไม่ ต้องรูเดินผ่านรู แม่ผลักพุงเอ้พ่อผลัก
โอ้แม่
แม่อยู่ไหนเนี่ย
แม่มาเอาชีสอีกห้อง ซึ่ง
ว้ายแมว
ห้องเครื่อง ซึ่งตอนแรก
เอ้ยแม่หนูโดนแมวจับ
ออกอยู่ไหน
โดนจับ แต่ยังไม่โดนมัด
พอ เข้าไป
กลับไปไหน
แม่หล่นอยู่
พ่อดูในแผนที่นะ
โอ้โหแมวแม่งโคตรเก่ง
ดูในแผนที่นะพ่อ
กระโดดหรือบินเอาแมว ไม่ใช่ไม่ได้
พ่อดูในแผนที่นะ แม่ช่วยหนูหน่อย แม่ช่วยหน่อยด้วย
ตก เพราะเห็นตีนแมวอยู่ลับๆแล้ว
เอาเนี่ยแม่ก็อยู่ข้างๆพ่อเนี่ย
ขอบคุณทัฟฟี่
โดดกันดึบดับดึบดับเนี่ย
พ่อจะขึ้นข้างบนแต่แมวมันนาน
พ่อจะขึ้นข้างบน
โดนมาจรวดพ่อช่วยหนูด้วย
จะช่วยไงแมวจัดการแล้วนะ
พ่อช่วยหนูด้วยพ่อแม่ขึ้นบันได
ขึ้นยังไม่ได้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่แล้วดูแมวแม่งโคตร
เดี๋ยวแม่
เออ
เก่งอ่ะ
เอาแมวมา
ช่วยเขาช่วยเขาเรามาช่วยหนู ช่วยหนู
โอ้ยขนาดกระโดดมันยังทำพ่อได้
ช่วยหนูหน่อย
น้องออนพื้นพื้นมันดึบๆอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูก็ตาย
ไปคนละทางเลย
เออแม่แม่กดซ้ายแล้วมันไปขวาน้องออน
แม่โดนยาเบื่อหนู
โดดไปไหน เดี๋ยวแม่จะไปหาน้องออนแม่ยังไปไม่ถึง
หนูจะตายแล้วไม่ต้องห่วง
โอ้ไม่ต้องมาอีก ใครวะเนี่ย
แม่ช่วยหนูหน่อย กระโดดเล่นบันไดอยู่นะ
ฮะ เอา โอ้ยตาย
ช่วยหนูด้วย
กำลังอยู่แมวอยู่นี
พ่อช่วยหน่อย พ่อช่วยห่น่อยดิ้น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 เดี๋ยวก็หลุด
แมวอยู่นี่แม่อยู่กับแมว
พ่อดิ้น
ดิ้นแล้ว
เออช่วยหน่อย แม่ช่วยหน่อย
ชีสชีสหล่นอ้าวช่วยไม่ทันเหรอ
อืมช่วยไม่เคยทัน
ก็ตายไปแล้ว
พ่อตายตอนไหนเนี่ยหนูเนี่ยตาย หนูกับทัฟฟี่ตาย
โอ๊ย
อืม
จบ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 กัน
เนี่ย
บอกเลยแมวตัวนี้มันโคตรเก่ง
แมวเร็วขว้างผลไม้ใส่ฉันทำไม
ทำไมแม่ช่วยหนูไม่ทันตลอดเลย เก็บพริกไทยแม่ เก็บพริกไทย
พริกไทยคืออันไหน
เก็บพริกไทย
พริกไทยคืออันไหน
พริกไทยตรงเตาอบอ่ะ
อันที่แมวเอาไปเหรอ
ไม่อันนั้นแมวมันใช้พลังของมัน
แล้วอันไหนคือพริกไทย
อันเนี้ยอันที่แบบมันเป็นเหมือนแบบขวดแก้วแต่มันไม่ใช่อ่ะที่มันมันจะมีรูอ่ะ
การรอจบเกม
อืม
พ่ออยู่ไหนเนี่ย
พ่อบาดเจ็บอยู่ แล้วพ่อก็ไปบังอะไรนะ จำไม่ได้เดี๋ยวมองพ่อกำลังรันชีสอยู่ อีกนิดนึงอ้าวพ่อไปช่วยแม่ช่วยแม่ช่วยแม่
แม่อยู่ไหน
แม่โดนหลอก
ดูแผนที่ดิพ่อ
ข้างล่างเหรอ
ดูแผนที่ ในแผนที่มันก็มีบันไดอยู่ อีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ยมันตกอ่ะ นั่น
โดนจับ
มันวับมาจับพ่อเฉยเลย
อืม
ไปหนีไป
พ่อก็โดนจับกันหมดเลย
โอ้ยพ่อไม่มีแรงแล้วพ่อตายแน่
อืม ตึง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 
บอกแล้วแมวหนูมันเก่ง
ตึง ตึงตึง
แม่เหลือสิบเอ็ดวิ เก้าแปด
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ไปเลย ทำไมแม่ช่วยหนูไม่ทันน่ะ
ห่วย
<laughs> งง
แมวมันเก่งตัวเนี้ย แมวเก่งมาก แมวดำนี่เกลียดแล้ว ไว้เป็นที่ระบายอารมณ์ เดี๋ยวลงไปเตะอีกไว้สักทีสองที
โอ้ให้ได้สามร้อย
อืมสามร้อยห้าสิบสี่
น่าเกลียด
ของพ่อได้อะไร
ดูเอา ขยันหนึ่งร้อยหกสิบหก
เอากลับ กลับมาแล้วมาเอาใหม่
อืม แต่ยังไงก็ช่วยไม่ทัน
พอเหอะเลิกสักทีไอ้ตัวแมวดำ
โฮมไปเลย
แมวดำอีกแล้ว
อันนี้ผู้หญิง อันนี้ผู้หญิง ส่วนหนูเป็นผู้ชายหมดเลย
แมวตัวเดิมเหรอ
เอาแม่บอกให้เปิดแอร์เปิดแล้วนะ
เปิดแล้ว เปิดแอร์ซ้อนพัดลมเลย
แมวแมวตัวเดิมเหรอเนี่ย
ไม่คนละคน
อ่ะ งั้นคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตาม part สองนะจ๊ะ